สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปของผมไปนานเลยนะครับเพื่อนๆพอดีติดธุระจะต้องกลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อไปดูแลพ่อกับแม่นะครับ แม่ก็ไม่สบายนะครับ ลูกสาวก็เข้าโรงเรียน ก็วันนี้ก็เลยว่างที่จะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆในการงาน DIY ของเรานะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะครับในการทำคลิปต่างๆเนาะเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องน้อยใจนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนเลยนะครับ เพื่อนๆที่ขอเข้ามานะครับ วันนี้นะครับก็ผมได้สั่งตู้ซับมา1ใบนะครับเพื่อนๆเป็นตู้ sub box นะครับเอาไว้เปิดในบ้านของเรานะครับ เป็นตู้ซับ 6.5 นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ รอแกะพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลย ตู้นี้ได้มาจากร้านออนไลน์นะครับเพื่อนๆแทนมาแล้วครับเพื่อน ชุบ อ้าวทางไหนข้างหน้าหน้า อ๋อตรงนี้ข้างหน้าครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะแพ็คมาดีนะครับ มีเก็บมุมให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับเพื่อน เป็นไม้หนา 12 มิลนะครับเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นการหุ้มพลาสติกใสอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆลักษณะของเขานะครับจะเป็นการเปิดหน้าดอกนะครับ และลมหลังตู้จะสะท้อนลงไปที่ฝาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะลงมาออกมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูดอกของผมกันนะครับ ไปเลย นี่ครับ ดอกที่เราจะใส่ในวันนี้ก็คือดอก HK 6.5 นิ้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าเขาจะใส่พอดีไหม โอ้ยเพื่อนๆพอดีมากเลยครับเพื่อนเนี่ยเหมือนเขารู้ว่าเราจะต้องเอามาใส่ดอก HK เลยฮะเนี่ย พอดีมากเลยครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเดินสายนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาสายออกด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะต่อสายแล้วก็เอาสายออกด้านหลัง สายเดี๋ยวผมจะออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกง่ายๆเลยครับ โดยการเจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสายออกมาตรงนี้เลยเนาะทำง่ายๆนะครับเพื่อนเราเน้นใช้งานเนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขาตู้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้งานดิบแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้หุ้มหรือว่าทำสีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอลองใช้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการมาร์กแล้วก็เจาะไว้นะครับเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ให้เนื้อไม้แตกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ขาลงไปครับ เรียกสกรูที่พอดีกับเนื้อไม้นะครับเพื่อนๆอย่าให้ยาวมากเกินไปเนาะเดี๋ยวมันจะทะลุ มันจะไม่สวยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำสีนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะหุ้มหนังหรือว่าจะทำเป็นสีระเบิดดีนะครับเพื่อนๆต่อมาผมจะทำรูออกของลำโพงนะครับเพื่อนๆผมจะไว้ตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆตรงกลางเลยเนาะง่ายดีฮะเพื่อนๆเมื่อเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการเตรียมหัวแร้งนะครับ เพื่อที่จะปัดกีสายลำโพงเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อนนี่นะฮะแล้วก็เอาสายลำโพงออกมาจากตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับวันนี้นะครับผมจะไม่ได้ใช้ network ของตัว sub นะครับเพื่อนๆสังเกตดูบางตู้เนี่ยจะใช้ network ฝังไว้ในด้านในตู้นี้นะครับ แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้จากดอกไปหาแอมป์สดๆเลยนะครับเพื่อนๆจะไม่ผ่าน network นะครับ เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฟังแบบมี network ก็สามารถฝัง network ไว้ในตู้นี้ได้นะครับ ติดตั้ง network ไว้แล้วก็เอาสายออกมาจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบผมก็จะต่อตรงมาหาแอมเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวไปเตรียมหัวแรงแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะ mark และเจาะนำไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อจะไม่ให้ไม้มันแตกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราได้เจาะนำไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราต่อมาเราจะมาปัดกีสายกันครับ เดี๋ยวเรามาเดินสายลำโพงกันครับ เติมตะกั่วสักหน่อยนึง นี่ครับเพื่อน นี่นะครับเป็นสายลำโพงของเรานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการมัดปมไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราดึงเนี่ยจะไม่ทำให้สายตรงนี้ขาดนะครับเพื่อนๆเวลาที่เราใช้ตู้นะครับ เกือบลืมครับเพื่อนนี่ครับท่อหดนะครับใส่ท่อหดสักหน่อยนึงเพื่อความเรียบร้อยครับ ผมจะให้สายเนี่ยฝั่งสีทองเนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับเพื่อนๆให้มันเป็นมาตรฐานนะ ปักกีเข้าไปครับ นี่ต่อมาเป็นขั้วลบ โอเคครับ ต่อมาร้อยสายลำโพงออกไปที่รูลำโพงที่เราเจาะไว้นะครับเพื่อน แล้วเราก็ดึงไปนะครับ หงายตู้ขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ดอกของเราลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรูที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเนาะยิงไปที่รูเดิมที่เราเจาะไว้นะครับเพื่อนๆให้มันตรงรูที่เราเจาะไว้นะ แล้วก็ยิงลงไปครับ เราก็ใช้ไขควงมือขันดูอีกทีนะครับเพื่อนๆเพื่อความแน่นนะครับ ให้แน่นพอตึงมือนะครับ ก็ไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายมีสายลำโพงด้านหลัง คว่ำหน้าได้ครับ เพราะว่าหน้าเสมอกัน ยิงกาวไว้นิดนึงครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้ลมออกมานะ ยิงกาวไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้ลมออกมาเนาะเพิ่มความแข็งแรงให้กับสายด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆว่าเสียงของเขาเนี่ยทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยเสียงเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรารอกาวแห้งแป๊บหนึ่งนะครับครับเพื่อนๆเมื่อเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อใส่ขาใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็จะเป็นสายที่เอาไว้ต่อกับแอมเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองมาฟังเสียงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมหาลำโพงเสียงกลางอีกคู่หนึ่งก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับและผมก็ได้ลำโพงเสียงกลางมาแล้วนะครับเพื่อนๆและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับโดยแอมที่ใช้ลองวันนี้นะครับก็จะเป็นแอม TB21 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็น TB21 นะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายแล้วก็ลองเสียงของตู้ซับตัวนี้นะครับว่าจะออกมาดีขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะใช้ไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเพื่อที่จะขับเจ้า TB21 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่าซับ 6.5 นิ้วไฟ 12 โวลต์จะเป็นไงนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่นะครับ Wuji Audio ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะครับผมได้เตรียมเพลงมาแล้วนะครับ โอ้เพื่อนๆไม่น่าเชื่อครับว่าตู้นี้จะทำเบสออกมาได้ดีมากเลยนะครับทั้งๆที่เป็นแค่ 6.5 นิ้วดอกเดียวไฟ 12 โวลต์นะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆเราก็ได้ทดสอบตู้ซับตู้นี้แล้วนะครับว่าเสียงเขาเป็นยังไงนะครับในส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าเบสเขาค่อนข้างจะลอยแล้วก็นุ่มและลอยมากนะครับส่วนตัวผมคิดว่าโอเคนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเพียงแค่ไฟ 12 โวลต์นะครับเพื่อนๆถ้าเราใช้ไฟ 21 โวลต์เนี่ยเบสก็จะหนักหน่วงขึ้นมามากกว่านี้นะครับแล้วก็จะดูอิ่มมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆวันนี้เราใช้ไฟ 12 โวลต์เนาะผมก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยแค่ซับเดี่ยวตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาไว้เปิดดูหนังในบ้านเนี่ยหรือว่าเปิดฟังเพลงเบาๆผมว่าตัวนี้ทำได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เอาไว้ทำตู้ซับวูฟเฟอร์ที่ฟังอยู่ในบ้านตัวเองเปิดดูหนังในบ้านนะครับผมว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆเอาไว้ดูหนังในบ้านเนาะครับและสุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับงาน DIY นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆและเพื่อนๆที่สนใจแอมป์จิ๋วงานแท้นะครับ TB21 เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆแวะเข้าไปดูได้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆสวัสดีครับ